hrv ตัวท็อปสุด Rs ไม่ได้มีแค่เบาะแดงนะ เบาะดำก็มีทุกคนวันนี้มาดูกัน คันนี้ตัวรถปี 2018 รุ่นท็อปสุดตัว Rs นะครับทุกคน 1.8 Rs มาดูกันหน้าตาเป็นไง สีขาวตัดด้วยสีดำแบบนี้นะครับทุกคนไล่มาดูตัวรถ หูกระจกก็ดำ LaneWatch มีให้ keyless ตรงประตูมือจับมีให้กันสาดติดให้เรียบร้อยดูคันนี้ นี่เป็นไง ภายในเบาะสีดำนะครับ รุ่นท็อปสุดมีซันรูฟแบบนี้นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ อ่ะ ดูนิดนึง 659,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนประหยัดจากตัวเบาะแดงไปเกือบ 50,000 บาท คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 บาทตลอดสัญญา แต่ผ่อนไม่ถึง 11,000 หรอกครับ เพราะว่าไอช่วยผ่อนปีแรกไง ปีแรกผ่อนไม่ถึง 10,000 นะครับทุกคน มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้าย hrv เวลาเปิดมาปั๊บนี่พับเบาะแล้วก็เป็นแบบนี้เลย เป็นไง มองดูดาว มองดูซันรูฟชมวิวกันได้เลยนะครับ ทุกคนเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูกันที่เลขไมล์และออปชั่นกันว่ามีอะไรให้บ้าง ขึ้นมาปั๊บอันดับแรกที่เห็นเลย เบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมี paddle shift ให้มี cruise control ให้และดูเลขไมล์เลขไมล์เพียง 82,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับทุกคนหน้าจอทัชสกรีนแอร์แบบดิจิตอลเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีให้และมีกระจกตัดแสงให้แบบนี้ แล้วก็มีซันรูฟอันเท่ๆ cool ๆแบบนี้นะครับทุกคนไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเครื่อง1,800ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะ hrv เป็นรถที่คุ้มค่ามากๆ และผ่อนไม่แพง ผ่อนเดือนละ 11,000 บาทนะครับ ออกรถคันนี้ 99 บาทเหมือนเดิมนะดูบอดี้รถกัน ดูเลยครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ รถซอกทุกอย่างเดิมๆ การันตีเครื่องยนต์ การันตีบอดี้รถให้นะครับ เอาเป็นว่าลูกค้าจะไม่ได้รถที่เกิดอุบัติเหตุหนักไปแน่นอน ถ้าลูกค้าได้ไปทางร้านวิ่งไปซื้อรถคืนถึงหน้าบ้านเลยนะ จะได้สบายใจนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อหาไอได้ที่หน้าโปรไฟล์ช่องทางการติดต่อแปะให้หมดแล้ว หรือทักมาที่คลิปที่คุณเห็นได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้หน่อยแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย เท่กว่าเบาะแดงอีก